กำลังกระโดด
เล่น
มันกำลังกระโดดมา นี่ตรง
อ๋อเห็นแล้ว ได้คือพี่เบ้นก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้จ้าเล่นก่อน ล้มไหม
ตายดิ
อ้าว มันตายเลยเหรอ
มาตัวเดียว
โอ้โห โดนแบกอีกแล้ว
จ้าอย่าบ้าเข้าไปบอดบอดนี่บอดนี่ออกมา
เกิด
มาดูได้พี่เบ้นดีดีจ้า
อ๋อ จ้าแบกมามุมนี้เลยใช่ไหม ทำไมจ้าไม่แบกเข้าไปในบอร์ดอ่ะ ชึบ
ไว้เบนซ์
จ้าอย่าเพิ่งวิ่งมา อ๋อ น้องมา จ้ามาปืนสติลจ้าเร็ว
ถ้าได้หมวก
จ้าคนมาคนมา
กดกดให้พี่นะ
เห็นไหมพี่เบ้นน้องมายิงแป๊บเดียวตายแล้วพี่เบ้นดูได้
ๆ เลือดมันเหลือนิดเดียวนี่นะ โอ้โหผิดอีกแล้ว โหอัก ปืนอัก ปืนอัก ไม่ได้อีกแล้ว
พี่ได้บอกว่า
โอ้ ใครได้วะ
ไปน้องน้องหรอกพี่
ยอมแพ้อีกแล้ว จะไปติดบอมคู่ก็ไม่ได้น้อยใจเลย
หมวกหมวกหยิบหมวกให้พี่หน่อยหยิบหมวกให้พี่หน่อย
บอกก็ได้ได้
ถ้าคนตายยิงเรียกกันอ่ะ
มันยิงจังหวะอะไรของมันนะนั่น
ก็ยิง พ่อมันต้องออก นี่ไงพี่เบ้นบักออกแล้ว
ไหน กี่ตัว
มันต้องออกบักมา
นะ
บักนี่บักสองทาง
ใครยิงตายอ่ะ
น้อง ลมตมตรงไหนตรงไหน
ผมไม่ได้ช้ำ
เขาไม่ได้เก็บเลยพี่
นี่ไงปืนที่ได้มานะ เอาเนี่ย เก็บไป นี่นี่นี่ ปืนปืน ปืนอยู่นี่ ปืน เออ เก็บไป ไปยิงบอสไหม
ไปลุยคนโรงเรียนนะพี่ตอนนี้หิวคน โรงเรียน
โรงเรียนของเราช่วงนี้ก็ไม่ค่อยน่าอยู่ แล้วก่อก็แตกหมดด้วย
เป็นลูกศร พี่เบนเขาเล่นลูกซองอ่ะพี่เบน
มาผมว่าถอยก่อนเถอะ โคตรมันยิงโคตรคมเลย
กี่ตัว
น่าจะเต็มตี
เว้นไม่ต้องเว้นไม่ต้อง
อ้าวเฮ้ยทำไมจะจะวิ่งไปมันมันไม่ยิงวะ มามาอย่าพึ่งนะ มันอยู่ข้างกำแพงเลยอะ แม่งมึงยิงกูมึงยิงเอายิงเอา คนอื่น ให้ให้ให้หนูเก็บด้วยได้ไหมอะ
ไม่ได้
ฮะว่า ว่า
โอ้ยเบ๊
มัน
กระสุนให้หน่อยพี่
มันอยู่ตรงไหน
ดูดูดูเดี๋ยวพี่พี่น้องค่ะ คนละทางพี่เบนขึ้นเลย ขึ้นยังพี่เบน
ผมขึ้นมาแล้ว ยังยังยัง
พี่เบนน้องขอเก็บก่อน กระสุน
โอ้โหของของจ้าตกเยอะ มามามาเก็บของของจ้าหน่อย
เก็บให้หน่อยพี่เก็บให้หน่อยน้องเก็บของนี้ยังไม่เก็บเลย พี่เบนเก็บอันนี้ให้น้องหน่อยพี่
หืม เป่า
สี่
โอ้โหเป่าสี่ รู้เรื่องนะเราอ่ะคุยกันรู้เรื่องแล้ว ของยายบอสเห็นนะ หรือว่าจะยิงบอสก่อน แล้วมันทันไหมล่ะ?